นี่ครับมาดูรถของโตโยต้าดีกว่าที่เป็น Mirai เพราะมันเป็น fuel cell นะไฮโดรเจนเนาะ นี่คือ fuel cell stack air clean เครื่องดูเหมือนพวก เครื่องไฮบริดเหมือนกันนะแต่ว่าหน้าตัดเครื่องเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ น่าจะเป็นรถต้นแบบที่ผลิตขายนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นรถที่ใช้ ไฮโดรเจนแทง เหมือนที่ลงแข่งนั่นเลยนะฮะ แล้วก็มีตัวแบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่โคตรใหญ่เลย แต่พูดถึงไฮโดรเจนแทงเขามีหลายแทงอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วมีมอเตอร์นะครับ ขับเคลื่อนด้วย fuel เป็นไฮโดรเจนนะครับพลังงานสะอาดนั่นเองนะฮะ ก็จะมีไฮโดรเจนอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณ3แท้งใหญ่นะ3แท้งใหญ่ ความจุโดยรวมเท่าที่ตาเห็นคิดว่ามีประมาณสัก200ลิตรได้นะครับ แต่โดยรวมด้านในของ ผู้โดยสารเนี่ยก็ยังเหมือน รถโตโยต้าที่เป็นซีดานหรูอยู่เหมือนกันนะฮะ มี power control unit น่าจะ เป็นอันที่ใช้ร่วมกับไฟฟ้าด้วยนะครับ เราไปดูด้านข้าง มันก็ดูมีความพรีเมียมเหมือนกันนะ ซึ่งรถอันเนี้ย ก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูกันบนกระดานแล้วกันว่ามันคืออะไรนะฮะนี่คือนี้ Fuel Cell Electric นะครับก็คือ อยู่ในอันนี้แหละ เป็นเซลล์ไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้าพลังงานเชื้อเพลิง โดยการเติมไฮโดรเจน แล้วก็ปล่อยเป็นน้ำเท่านั้นนะครับ นี่ เหมาะสมในการใช้พื้นที่จำกัดคือเอาง่ายว่ารถคันนี้ Fuel Cell Electric เนี่ยเหมาะสำหรับใช้ในเมืองมากเพราะว่าเติมด้วยน้ำนะครับแต่ต้องเป็นน้ำเฉพาะเท่านั้นนะหรือไฮโดรเจน เท่านั้นนะครับก็คือตอนนี้เป็นโปรเจกต์ทดลอง อยู่นะครับ ก็ ในอนาคตอันใกล้นี้เราอาจจะได้เห็น Toyota ที่เป็น Fuel Cell Electric Vehicle นะครับผมมาบุกตลาดที่เมืองไทยกันนะครับ Mirai นี่ ถ้าพูดถึงค่า CO2 เขาค่อนข้างน้อยอยู่เหมือนกันนะ ต่อกิโลเมตร ซึ่งถือว่า เป็นไซส์ที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนี่ถ้าเทียบกับ Fortuner เนี่ยหายไปเยอะเลยเห็นไหม คือโคตรประหยัดนะฮะว่า Prius ประหยัดแล้ว Mirai ประหยัดกว่าครับสุดยอดจริงๆฮะโตโยต้า พัฒนา ไปเรื่อยๆไม่มีหยุดจริงครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับ Rocco BEV Concept นะฮะคันนี้คือเอากระบะ Rocco มาแปลงเป็นไฟฟ้านะครับดูด้านล่างได้ฮะ นี่ครับฐานแบตไฟฟ้าอยู่นี้หมดเลยนะฮะ แล้วตอนนี้เป็นใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ชุดขับเคลื่อนนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีแต่ชุดบังคับเลี้ยวนะครับ เป็น Rocco Concept นะครับเนี่ยด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ เป็นตัวที่เอามาโชว์ในงานนะครับผม ด้านในเกียร์นี่จะเป็นเกียร์แบบหมุนแล้วนะฮะ มาดูมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลังกันดีกว่าครับ ชึบ นี่ จะไม่มีชุดเพลาท้ายแล้วนะครับ ใช้เป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้าหมุนแทนนะครับ แล้วก็แปลงคานออกมานะครับ เป็นคอนเซ็ปต์ของทาง Rocco เลยนะฮะ จริง ใหญ่ เปลี่ยนลักษณะของแบรนด์ให้มันใหญ่ขึ้นด้วยเด้อ ก็ถือว่าเป็น รถไฟฟ้าต้นแบบนะครับ BEV Concept นั่นเองนะฮะแล้วนี่ก็คือเอามา test Drive กันที่ Drag Battle นะฮะ สุดยอดจริง แต่คันหนึ่งที่น่าสนใจคือคันนี้ครับ Mira A คันนี้เป็นรถพลังงาน fuel cell คือไฮโดรเจนนะฮะ ดูด้านในอะ โอ้โหหรูหรามาก คือถ้าเข้าไทยเนี่ย จะดีมากเลยแต่คิดว่าไม่เข้านะฮะ โอ้โห ดูดิ โคตรสวยเลยอะ ทรงแบบท้ายสั้นๆ wheelbase แบบ long wheelbase หน้าสั้นๆ ชุดภายในคือแบบ ผู้บริหารเลยครับ ผู้บริหารที่ต้องการความสปอร์ต นี่ถ้าติดโลโก้ Lexus ผมยังเชื่อเนี่ยโคตรเท่เลย